กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Food Simulator กันนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็จะมาผจญภัยใน เกมนี้กันนะครับ ว่ามาเล่นกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวรอกันนะสักพักนึงเนาะโอเคนะ อันนี้ก็จะเป็น ID ไก่นะครับ นี่ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผลปีศาจนะครับแบบนี้เนาะ นี่ก็จะมีของมากมายนะครับ มีไข่สัตว์เลี้ยงด้วย โอเคได้มุมแล้วตรงนี้แหละ เริ่มแรกเขาก็จะให้เรารอดาวน์โหลดเกมก่อนนะครับสักพักหนึ่งเนาะ เพราะว่าเครื่องมัน <laughs> ไม่ค่อยดีนะขนาดซื้อมาดีแล้วเนี่ย โห delay จังเลยนะ แล้วไม่ยังไม่มีอะไรนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ยังไม่มีเนาะ ไอเทมต่างๆก็ยังไม่มีนะครับเขาจะแถม การสุ่มผลปีศาจมาให้เรา3ลูกตรงนี้นะครับนี่ เริ่มแรกเนาะ ก็ประมาณนี้แหละให้เยอะก็ไม่ได้ เป็นไรเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดีกว่าครับ ไปทำการสุ่มข้างหลังเลยนะครับ นี่ครับมาตรงนี้แล้วก็กดตรง นี้ตัว E ตรงนี้เลย กดไปแล้ว แหลกนิดนึง พ้นน้ำแข็ง โอ้
Wow.
เอาใหม่เอาใหม่ พอกดครั้งที่สอง ผลอะไรโอ้ผลโอเป โอ้ว้าว สุดท้ายล่ะ จะออกไหม ผลอะไร ฮ่าผลควันโอ้ไม่เป็นไรครับ โอเคเรามีผลฟาร์มแล้วเรียบร้อย แค่นี้มีแค่นี้ละ โอ้ครับเปอร์เซ็นต์ผลต่างๆเนาะ น้อยมาก เฮ้ย ผลน้ำแข็งตรงนี้เก็บเลย นี่ โอเคครับเราก็จะทำการตะลุยด่านเลยนะครับ และเกมนี้ก็จะมี ผลปีศาจอยู่ตรงพื้นด้วยนะครับให้เรา ตามเก็บนะครับ เราจะเก็บ ผลดีๆก็ได้ผลเกลือไม่ต้องเก็บตรงนี้ไม่ต้องเก็บ ผลบาเรีย ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ นี่เต็มเลยผลอะไรบ้างล่ะเนี่ย อันนี้เหรอ อ๋อผลทราย นี่ผลน้ำแข็งใช่ไหม อันนี้ผลแก๊ส เก็บหมดนี่แหละ นี่เราก็จะมาตีหัวหน้าใหญ่นะครับตีบอส ตัวนี้เลยเนาะนี่ นี่เนี่ยโอ้โห damage เท่ามดกัด <laughs> นี่ตีหรือสกิดแล้วเนี่ย ใส่ผลน้ำแข็งลงไป ตรงนี้นะครับกดเลยฟึบสีเขียว นี่ นี่ skill ผลน้ำแข็งนะครับ skill แรกนี่แบบนี้โอ้โห นี่มันมดกัดหรืออะไรเนี่ย <laughs> นี่สกิดหรือมดกัดหรืออะไรวะ เบาเกิน อันนี้ดีกว่า ผลโอเบะ นี่ โอ้ แรงหน่อยนึง แรงเพิ่มขึ้นมานิดนึง นี่นะครับ ก็จะมีกล่องของขวัญให้เรารับนะครับ หมายถึงในเกมนั่นแหละเนาะ เป็นเวลานะครับ 1 นาทีก็จะได้รับกล่องหนึ่งนะครับ ตามเวลาที่เขากำหนดให้เรานะครับ ประมาณนั้นเนาะ นี่ นี่ก็ตีไปเรื่อยๆ ตีเรื่อยๆ ก็ได้เงินมา พอได้เงินมาแล้วก็มาสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่ม damage ให้เราละมั้ง นี่ แมวก็เงินนะ ตัวอะไรเนี่ย แมว น้องแมว <laughs> น้องแมว ดูน้องแมวตัวหนึ่ง นี่เหรอ โอ้ มันจะไม่กัดกันเหรอ หมากับแมวมาอยู่ด้วยกัน อะไรอีกล่ะมัน อันสุดท้าย หมาได้หมาสองตัว เอารุมแมวไม่รอดแน่เลย ไม่เป็นไร ตีต่อ นี่เน่ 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 ผลเหรอ ไม่ ไม่ ไม่เอา เอาสัตว์เลี้ยงใส่ดีกว่า กดสีเขียวตัวนี้นะครับ ใส่อัตโนมัติเลยเนาะ กด อาชืบ นี่ นี่เน่ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะ มีหมาสองตัวแล้วก็แมว หมาน้อยแล้วก็แมว น่ารักน่ารัก สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ ก็จะเพิ่ม damage ให้จิตหนึ่งนะครับ เป็น 8 เนาะ จาก 4 เพิ่ม damage ผลปีศาจด้วยนะ นิดนึงละมั้ง หรือไม่เพิ่ม ก็ไม่รู้นะครับ ก็ตีไปจนกว่าจะเปิด นี่กล่องเหลืออีก 20 กว่าวิ ก็จะเปิดได้แล้ว นี่แน่ นี่แน่ ตีไปเรื่อย ขอเร่งความเร็วหน่อยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เอาละครับ เราก็ตีไปสักพักแล้วนะครับ ก็อีกสักพัก อีกไม่นานก็จะเปิดประตูได้แล้วล่ะ จะได้ไปด่านต่อไปเลยนะ นี่ นี่ ตีไปเรื่อยๆ เอา ตรงนี้ก็จะให้เติมเหรอเนี่ย ไม่เติมหรอก ตรงดาบสีเขียวเมื่อกี้ รับแล้วเรียบร้อย ตีตัวนี้เสร็จน่าจะไปด่านต่อไปได้แล้วล่ะ นี่เน่ นี่เน่ นี่ นี่เน่ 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 โอเค โอ้ย ได้อาวุธด้วย นี่ใส่อาวุธก่อนนะครับ นี่เรียบร้อย นี่เรามีอาวุธแล้ว ปลดล็อกไปด่านต่อไปเลย เปิดประตู แล้วอย่าลืมเปิดประตูวาร์ปตรงนี้นะครับ นี่ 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 ตรงนี้เนาะ จะทำให้วาร์ปไปที่สุ่มผลได้นะครับ ฟึบ เห็นไหม ไม่ต้องเดินให้เสียเวลาเลย เราจะกลับไปที่เดิมกันนะครับ ก็มาทางนี้นะครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะ ต้องขออภัยนะครับ โอ้โห กระตุก กระตุก เป็นไรหรอก นี่แหละ ตรงนี้แหละ โอ้ ทหารเรือเหรอ มอร์แกน มือขวาน มือ มือขวานถูกแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน นี่ตัวอะไรนั่นล่ะ ไม่รู้ นี่อันที่สองอ่ะ มันคือเอเหรียญ เอเหรียญ นี่ใส่ไปเลย เอเหรียญ ตัวอะไรไม่รู้ เขาไปเอามาจากนอกโลกหรือไงเนี่ย เอเลี่ยน เอามาเลี้ยงได้ไงเนี่ย เรียบร้อย มอร์แกน นี่ นี่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ก็ยังช้าอยู่ ขอเร่งความเร็วหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค เราก็ทำการตีสักพักหนึ่งแล้วนะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย แล้วก็ยังเปิดประตูไม่ได้สักทีหนึ่ง ตีไปเรื่อยๆ นี่ เฮ้ย นี่ โอ้โห มีคนมาแจมด้วยนะครับ เฮ้ย เธอจะแย่งของเราเหรอ นี่ ได้อาวุธแล้ว สุ่มสัตว์เลี้ยงอีกไหม ไม่ดีกว่า เฮ้ย เปิดไม่ได้ สุ่มนั่นแหละ ถูกละ เอเหรียญอีกแล้ว <laughs> มันคือเอเหรียญ <laughs> อะไรวะ ยูนิคอร์น โอ้ย ตกใจหมด เกือบพูดผิดละ <laughs> เห็ด เห็ดด้วย มีเห็ดด้วย นี่เนี่ย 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 โอ้ย นี่เนี่ย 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 มอร์แกนไปเลยนะ นี่ เฮ้ย เนี่ย เปิดประตูต่อไปได้ยัง เฮ้ย เปิดได้แล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นตรงรวมผลนะครับ ผลเลเวล 1 ต้องใช้สามผลนะครับ ในการรวมเนาะ โอ้ แต่ว่าเพชรเราไม่พอนะครับ เราจะตัดภาพไปที่ ID หลักนะครับ เราจะได้รวมให้ดูเนาะ แป๊บหนึ่งนะ เอาละครับ ก่อนที่จะรวมตรงนั้นเราก็มาดูทบทวนดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงอัปเกรดนะครับ อัปเกรดพลังผลปีศาจเนาะ เหรียญเงินแล้วก็เพชร แล้วก็พลังอาวุธนะครับ ดาเมจนั่นแหละหมายถึง ก็อัปเดต เก็บเพชรมานะครับ ก็มาอัปเดตตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะไปดู เดี๋ยวก่อนจะไปดูเก็บผลปีศาจกันดีกว่า เสียดายของ ผลอะไรเนี่ย ผลผ่าตัดโอเปะ ผลโอเปะ เฮ้ย ผลอะไรตรงนั้น อันนี้ล่ะ ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเมโล โอ้ เหนื่อยจังเลย ต้องค่อยๆเดินไป นี่แหละนะ สายฟรี นี่ จะถึงแล้ว นี่นะครับ นี่ ขออนุญาตรวมให้ดูหน่อยนะครับ นี่ผลโอเปะขั้น 2 เนาะเมื่อกี้ นี่ขั้น 1 ขั้น 1 ขั้น 1 สมมุตินะครับ สมมุติแล้วเราก็ติ๊กถูกนะครับ กลายเป็นขั้น 2 เรียบร้อย ขั้น 2 ก็จะมี skill แค่ 2 skill ครับ ส่วนขั้น 3 ก็จะมี skill 3 skill นะครับ นี่ขั้น 2 ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ skill แรก โอ้ อันนี้ skill 2 นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ อะไร เกลือเหรอเนี่ย มาเกิดตรงนี้เนี่ย เยอะจังเลย นอกจากด่านต่างๆในเกมแล้วก็ยังมีร้านค้ามาให้ได้ดูด้วยนะครับ เราก็จะไปดูร้านค้าเลยเนาะ ร้านค้าในเกมนะครับ นี่ เอ้า โอเค กลับแล้ว ก็เดินมาตรงนี้นะครับ ร้านค้าเนาะ นี่เลย ตรงนี้นะครับ นี่ ให้ซื้อเป็นแบบเพชรธรรมดาที่เราเก็บในเกม หรือจะซื้อด้วย Robux ก็ได้นะครับ แต่ก็แพงอยู่นะถ้าซื้อด้วย Robux แนะนำเป็นซื้อเพชรดีกว่านะครับ พอเพียงเนาะ <laughs> หรือจะสนับสนุนตัวเกมก็ได้ครับ นี่ ตอนนี้ก็มีผลพระเข้ามาใหม่เลยนะครับ ผลนั่นแหละนะ ผลปีศาจเข้ามาใหม่ก็คือผลพระนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นโลก 2 นะครับ ก็พามาแวะดูพักหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่งเนาะ โลก 2 ก็จะแตกต่างกับโลกแรกสิ้นเชิงนะครับ ก็จะไม่ได้ให้ตีบอสนะครับ ต้อง ไม่บอกดีกว่า ไม่อยาก spoil <laughs> เดี๋ยวไม่สนุกครับ เดี๋ยวไม่สนุก ก็จะมีนิดนึงกันนะครับ spoil นิดนึง ก็จะมีโพนิกริฟมาให้เราตีเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ drop อะไรบางอย่างมาให้เรานะครับ แล้วก็มีที่สุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะ แถวนี้แหละ โอเคครับ คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ